สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่มีผิวหน้าที่หมองคล้ำไม่ขาวใส และใครที่เป็นสิว แต่ว่าสิวหายแต่ก็ยังมีรอยแผลของสิวหลงเหลือไว้เพียบนะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์วิธีลดรอยสิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแบบบ้านๆ และก็อ่อนโยนต่อผิวหน้าของเราที่สุดค่ะ ข้อมูลนี้ติ๋งได้มาจาก Google นะคะ ลองไปหาอ่านดูค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรครีมมาร์กหน้าด้วยใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่เป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาบำรุงผิวพรรณได้ด้วยค่ะ เพราะว่าในใบสะระแหน่มีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณและช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังมีวิตามินซีที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเราขาวใสอย่างมีสุขภาพที่ดีค่ะ เป็นสูตรครีมมาร์กหน้านะคะ เดี๋ยวเรานำใบสะระแหน่ค่ะนำไปปั่นคั้นเอาแต่น้ำนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ติ๋งทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยค่ะ สูตรนี้จะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวแล้วก็ ช่วยทำให้ รอยแผลจากที่เราเป็นสิวนะคะ หายเร็วนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำใบสะระแหน่นะคะ ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมมาร์กหน้าจากสมุนไพรของเรานะคะ นี่ค่ะ สมุนไพรบ้านๆสะระแหน่นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวพรรณของเราให้ขาวเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ติ๋งแนะนำว่าให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบถึง ยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วล้างออกนะคะ ติ๋งขออนุญาตมาร์กใส่มือเลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วล้างออกนะคะ มาร์กเป็นประจำจะทำให้ผิวหน้าของเรา เนียนใสขึ้น ทำให้ริ้วรอยดำ ริ้วรอยสิวต่างๆจางลงเร็วนะคะ นี่ค่ะ ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เป็นสมุนไพรไทยของเราไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ